ก็จะมี
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องอนุวัตศูนย์หนึ่ง Channel นะคะ
แม่ FC ส่งของมาให้นี่
มอมแมมจังเลยลูก
ไม่นางนางไม่เกี่ยวนางนางนางไม่เกี่ยวนะอย่ายิ้มแป้นมาฮะเธอจะยิ้มแป้นมาอย่างนั้นไม่ได้
เอานางนาง เอาลูกก็เอาถ่าย
ก็ต้องรอรอมันเด็กทีเดียวอันนั้นเองว่าแล้วเฮ้ย
เออแต่ หนูเป็นเด็ก หนูเป็นเด็ก
เกาะแค่เกาะขา
หนูวันเด็กว่าสันวะ
อ่าหนูวันเด็กเหรอ
แต่หนูเป็นเด็กนะ
หนูเป็นเด็กเหรอ
ก็หนูเป็นเด็กไง
หนูก็ต้องรอวันเด็กสิ
พี่พลอยก็พี่พลอยเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เออผู้ใหญ่แล้ว หนูก็ต้องรอวันเด็กนะ
เชื่อ
แล้วไปหนูไปเข้าแถวเอากับคนอื่น
หนูมาดูหน่อยได้ไหม
ไอ้แย่
หน้ากันละ
สตรอเบอรี่จะเท่าแล้วเนาะหนูจะดูอะไรเนี่ยอุ้ยกล่องนี้มีอะไร กล่องนี้มีอุ้ย้
โอ
อุ้ยมีชื่อ
มินน้อย
อันนี้มีชื่อเฉพาะเลยอะ
เฮ้ยสองอันเลย มีชื่อสองอันเลย
โอ้ อุ้ยมีชื่อสองอันด้วยนี่มีชื่อแล้วนี่มีน้อย
อุ้ย
ขอบคุณคุณแม่อรพินก่อน
อุ้ยมีสามอัน
เอามีสามกล่องอีก
ขอบคุณค่ะคุณแม่อรพินด้วยลูก
ฮะ ขอบคุณค่ะที่สวยก่อน
เอาวุ้นใหญ่ไหมอันไหนเจ๊
เอามาพูดพูดพูดดีๆก่อน
เอา
พูดดีๆสวยๆก่อนนี่นี่กล้องนี่กล้องอยู่นี่
ขอบคุณค่ะคุณแม่อรพิน
จ้า
ขอบคุณค่ะแม่อรพิน
อะไรเป็นอะไรอ่ะ
อะไรอะอยากอยากรู้ของมินจังเลยวันเนี้ย
เดี๋ยวหนูแกะ
สงสัยชุดวันเด็กนั่นเลยนี่ป้าแกะได้ไหมเนี่ย
หนู
อันนี้เป็นนี่ป้าแกะได้ไหมอะ
ขอ หนูขอแกะดูหน่อย
ฮะ มันคืออะไรอะ
คืออะไร
โอ้โหแกะถูกกล่องมากเลย
อื้อหื
แกะถูกกล่องมากเลย
มันเป็นอะไร
อ
อันนี้มีกระเป๋าสตางค์หก
เป็นอะไร
มันเป็นอะไร
สิบสามใบ เนี่ย กระเป๋าตังค์หกสิบสามใบรวมงานวันเด็ก
มันคือ
เฮ้ยเราดูชุดได้ไหมอ่ะ ชุดใส่วันเด็กแน่เลยอ่ะอ่ะ
อุ๊ย
อุ้ย อันนี้ด้วยอ่ะ
คุกกี้
อันนี้แอบดูหน่อยได้ไหมอุ้ย อันนี้
ฮึ
อันนี้มีถุงซ้อนอีกอ่ะ เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้เฉพาะนาง อุตส่าห์บอกว่านางไม่มีสิทธินะที่ไหนได้มีชื่อนางเต็มๆเลย
ฮะ เอาเหรอ
มีชื่อ
ของมิน
เออ
แล้วของมิน
เหรอ
นี่นี่นี่เนี่ย
อ้
ขอบคุณคุณแม่อร
อุ้ย
าว
พินนะคะ
อุ้ย อุ้ย
ของมินน้อยเองเหรอ
อุ๊ย
อุ้ยมีคุกกี้
โอ้โห
อันนี้คุกกี้เอาไว้ก่อน นี่นี่นี่อะไรนี่อะไรเนี่ยดูดูด้วยเนี่ย
ของมินน้อยหมดเลยเหรอ
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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 
อุ๊ย
อุ้ยชุดอะไรอะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
เอาเฮ้ยแล้วเฮ้ย
เอา
อ๋อ ชุดไอ้นั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของเธอตรงนี้
เดี๋ยวของหนูก่อน
ของเธออยู่นี่ เนี่ยของเธอ
กระเป๋าของวันเด็กลูก
มันมันไม่ได้ อันนี้อยู่นี่อุ้ย อันนี้ชุดอุ้ยสวยจังเลยเนี่ย
แล้วก็มีไก่ด้วยนะ
อ่าของของเธอมาอยู่ตรงนี้ ของเธออยู่ตรงนี้
แล้วอะไรอีก
ไหนไหนไหนอุ้ยมีกระเป๋าด้วย
อุ้ย
จะมีของปะปุไหมนะ
อุ้ย ในในกระเป๋ามีอะไรอ่ะ
มีพวงกุญแจ
อยากดู อยากดู อยากดู
ในกระเป๋ามี
เอ้ย
มีอะไรอ่ะ เป็นนุ่มๆอ่ะ
เอ้
อยากดู
ย
เอ็ก
อยากดู
ไอ้เขินเป็นเท่าไร S O S L เป็น
มา มา
เด็ดมาดู
เท่าไร
อ้ายอ้าว
อะไรมันคืออะไรลูก
อ้า
มันมีอาจารย์
เออวันนี้ดูชุดดูชุดนางทำเขินเป็นมากเลยทำ
มี
เออ
เขิน
น้อยว่า
ทำเขินเป็นเมื่อ
ทำ
นั่นน่ะ
วานนะคะเอสจะได้โอ้มีของมินน้อยด้วย
เขินทำหลบ นี่ไงอุ้ยชุดซันตาคลอสหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ชุดอะไรเนาะเนี่ย
ได้ไหมเสื้อแขนยาว
โอ้
ของนางนางมาเฝ้า อุ้ย
รู้เลยว่าของนาง
สวยจัง
อุ้ย
อุ้ย
สวยจังเลย
มิน
ต้องไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะเนี่ย
อ่ะ
สวยมากเลยอะหาตรงนี้สิ
ลองใส่ดูชิ ลองใส่ดูไหม
อุ้ยแล้วสนใจกระเป๋าตังค์อย่างเดียวเลย มันไม่มีตังค์หมดแล้ว
มันมีแต่กระดาษ
มาเลย
แม่เอาไปกระดาษ
หมดหรือยัง
เอาไปแกะ
ไหน
มีอะไร
เร็วๆ
มีอะไร
บ้าง
อีกถุงนึงน่ะอะไรอ่ะ
อีกเอามาอะไรอีกอีก
อ่ะดูนี่อ้าว
อีกรังหนึ่ง
สวย
มีอะไรอีกใส่ชุดไหน ใส่ชุดไหนลูกใส่ชุดไหน
ชุดสวย ชุดสวย อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ตัวนี้น่าจะมีทั้งหมด
อ
หกสิบืสามใบ
มเป็นกระเป๋า
แต่ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าหรือเปล่า
ป้าแตนนี่อะไรอ่ะ
ก็มีขนมนะคะทุกคน
รู้ว่าจะเป็นกระป๋องข้าว
ฮะ
อ่าหรือว่าจะเป็นกระป๋องข้าว
เป็นกระป๋องข้าวด้วยเหรอ
หรือจะเป็นกระป๋องข้าวเหมือนเมื่อวาน
มินเดี๋ยวตกนะลูก
ไปเลย
น่าจะเป็นกระเป๋าอุ้ยมีถุงอีกแล้วอันเนี้ย
อื
เอ้า
ม
เอ้า
อืม
เอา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 เยี่ยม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 ดีใจละ ดีใจละ จะใช่ของมินอีกไหมนะ
แม่วันนี้ใจอะไรนะ
จะใช่ของมินอีกไหมนะ
มีถุงเดียวนั่นแหละ
จะใช่อ้าย
อ๋อนี่ขนม
อ่ามีอะไรอีก
นี่ค่ะเป็นขนมนะคะจากคุณอรพิน
โอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะนี่
เดี๋ยวมันมีมีดอย่าพึ่ง
จะแน็กแจ็ครู้จักด้วย
มีเจนักแจ็คด้วย
แต่เนี้ยแจ๊กโอ้ย
รถหอ
ขนม
รถหออะไรนะ
มีอะไรบ้าง
รถหออะไรนะ
ขนมอย่า
เอาไว้แจกวันเด็ก
ป้าแตน
ขนมหมดเลยบ่
ฮะ
รถหออะไรนะ
รสห่อเลยนะ
มัน
มันรสหลายรสมากเลยแต่เรากินไม่ได้เราไม่สบายอยู่
รถรถหอสีฟ้า
รหัสสีฟ้า
ป้า
มันแด
มินมินมินเอาออกมา
มิน
เออ
ดูซิชุดสวยน่ะ
มินเอามาดูหน่อยชุดนี่ทำไมสวยจังเลย
เร็ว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 
คุณอรพินนะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นขนมนะคะ
ได้สี่นาทีเอง
ถึงที่นาเรียบร้อยแล้ว เราจะรวมตั้งไว้ตรงนี้ก่อน
นี่คือรวบรวม
รวบรวม
อันนี้ก็คือของวันเด็กทั้งหมด
ของมันเด็กทั้งหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ของวันเด็กทั้งหมดนะคะ ที่เรารวบรวมไว้
อันนี้ละป้ายังไม่ได้เปิดเลยของใครนี่
ฮะอันนี้ก็ใช่บ่
แมนจ้าของลุงพันธุ์บอก
อ๋ออันนี้พี่เทน
แต่ว่าเขาร่วมมันเด็กหรือเปล่า
วันเด็กวันเด็ก เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่
อ่านมึงนุ
ไหน
มันเด็กเหรอเอาของพันธุ์แสดงเอาไปแล้วเหรอ
คุณพ่อหลับโพดนี่น่ะเดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะทีเดียวเลย
เออ แกะเลย
ของคุณเอื้อม
อืม
เอื้อเอื้ออาทรบางฉลงอยู่นี่เออที่คุ้นคุ้นๆแต่เอื้ออาทรบางฉลง
มาเด้อไปสิไปอ่ะ อย่าพาวลาลุงพันธุ์ก่อน
อย่าไปโย ไปโย เออลุงพันธุ์อยู่พ่นกันถ่าก่อน
พาก่อนสักหน้อย
น่าจะร่วมวันเด็กนี่แหละถ้าให้เดา
สักน้อย
แต่ประเทศอาทรเอื้ออาทรบางฉลงนี่คุ้นๆจังเลยเพราะว่าค่อยเคยอยู่แถวนั้นหรือเปล่า
ยังไงนะเฮ้
นี่
น่าจะเป็น
แต่รถอยู่ในตะกร้าอยู่ตรงข้างกระจกเขียว
เออ
เอออะไรอ่ะ
นี่ไง
นะ
โอ้
โอ้มันชอบคุกกี้
กินแน่เอ้ย
คนชอบคุกกี้เลยอ่ะ
กินน้อยเอ้ย
ปะปูเอ้ยมันไม่ได้แกะอย่างนั้นลูก
ไม่ได้แกะอย่างนั้น
มันมีที่เปิด
มีที่เปิด มีที่เปิดอุ้ย
ปะปูจะได้กินไหมเนา
อุ้ยคืออะไรนี่
นี
ะ
อุ้ย
่ แต่ทีนี้มันเป็น
อุ้ย
ชื่อมันหายหรือเปล่าอ่ะ
ตุ๊ก ตาหม
ท่านเขียนีท่านไม่ได้เขียนชื่อมันเขียนแค่
แต่ว่า
เอื้อเอื้อ
ตุ๊กตาหม
อาทรบางโฉลีง
เอาเอาเอาหัวซัก
โอ้ตุ๊กตา โอ้ยนี่ใหญ่มากเลยอะ
อุ้ยสวยจังเลย
เอาไว้แจกวันเด็กค่ะ
หนูได้แล้วไง
นี่ไง
เกิน
เอาไว้แจกวันเด็กลูก
เก็บก่อนค่ะ ถึงแล้วนะคะ ของขวัญวันเด็กทั้งนั้นเลย
สามกล่อง
โอ้เยอะมากเยอะมาก
เอาไหม
รวบรวม
เดี๋ยวเหรียญเหรียญไปทานนี่เอาไปโน่นเลยนะเราต้องเอาไปใส่ขันเงินขันทองเลยไปทาน
แล้วเราจะไปซื้อกันวันไหนเนี่ย ฮะ ของพวกเราจะไปซื้อกันวันไหน
วันที่สี่
รวบรวมนะคะ รวบรว
โอ้เยอะเลยนะเนี่ย
ม
อันนี้ก็ใช่
เยอะเลย
อันนี้ก็ใช่เลยทุกคน
เยอะมากทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่หมดเลย ใช่หมดเลยยาว่ไปนู่นเลย
นี
นี่วันเด็กค่ะทุกคน โอเค
โอ้โห อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
มีอะไรไปถ่ายเลยนะ
ไป ไปกันนะคะแล้วก็
ตุ๊กตาเยอะมากนะเนี่ย
จะเดินทางนะคะ ไปเอาเต็นท์นะคะ
ที่หลังเลยไหม
ตาม
พากันไปใส่
เราก็
ป้า ลุงเสือพาออกนอกจากพื้นที่
ลุงเสือพาซิ่งนะบาท
เย้ นี่เรากลับได้เครื่องนี้
เดินทางต่อ
อันนี้บ่ได้
ได้
หลังจากที่เราแกะกล่องแล้วนะคะ
เลย
เราก็
บ่ได้อีหยัง
เรามา
ลุง
เลย
ไม่ทันแกะกล่องเลยย่า
ลุงเสือ พาไปเนาะ
เหรอ
ของขวัญวันเด็กบ่
เอามากลับมันน้ำมาไหม
แล้วมัวแต่แพ็คกล่องนะ
แมน นี่นะคะ
ของขวัญวันเด็ก
แพ็คของจะกลับบ้านบ่
เออ แพ็คของไม่ใช่ เอาของส่งกลับไปก่อนเราไปทีหลัง
เราอะ อันคอยว่าป้าแตนให้ไปเอาเต้นเราละว่าบอกอาชีพกับไอ้มืดว่าเฮ็ดโลดทุกเจ้าเต้นน่ะคอยสิไปเอาเองเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นว่า
มาเตือนนี่เห็นลุงเสือย่างไปแล้วโยนกุญแจให้ลุงเสือ
อ้าวไปเอาบอกเพิ่นว่า
เอาบ่
เออซุมนั่นละหัวขวนเอา คือว่าสิไปเองว่าซั่น
ไปเลยละอันจะไปเอาซะเด้อบ่
เออ เจ้าไปกับปักนุว่าซั่นบัดยามอารมณ์ดีก็ห้ำเนี่ย
ลุง
เอามา
ไปไม่มี
เสือพาเที่ยวแล้วนะคะตอน
เอามา
รถ
นี้
อันเดียวห้ำเพิ่นว่าเอามาอันเดียวก็ได้
ไม่มีรถไปเลย เรียกเอาลุงพันธุ์แล้วก็ไปเลย มีแต่ซอบอคุณไม่ติม
จักเขาเอาไปเฮ็ดหยังเนี่ยไปลากรถซื่อๆมีบ่บ่เชื่อหรอก
ไม่คอยมีประโยชน์ มีคอยยังมี
คอยไปเอาผลประโยชน์ก็ว่าจังสี่โลดอันนี้
ไปเด้อ
มามาเด้เอ้ยมาเบิดทั้งสองมาโลด
ไปสิไป
มาเลยมาเลย
มากะบ้าก็ได้
เห็นบ่
แล้วก็เรียกรับผู้โดยสารนะคะ
แล่นไปยังเบิดทั้งคัน
แล้วก็รับผู้โดยสารโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะคะ
บ้านน่ะ
สวัสดีค่ะ.